สวัสดีจ้าเดี๋ยวตอนวันนี้เราวันหยุดนะเรามาทำงานแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆ4 โมงเย็นแล้วล่ะแต่ว่าเราจะมาเก็บผักตั๊กแตนจ้าผักตั๊กแตนชนิดนี้เป็นผักตั๊กแตน ถั่ว เรียกไม่ถูกค่ะเดี๋ยวหาชื่อให้อีกทีนะคะ แต่อร่อยมากค่ะไปเก็บด้วยกันเลยจ้า ผักตั๊กแตน ถ่ายให้ดูก่อนเหมือนหญ้าเนาะ นี่จ้ะ เป็นผักถั่ว ชนิดหนึ่งอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมีอีกดงหนึ่งเดี๋ยวดูพาดูอีกดงก่อน ใกล้ๆกันนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะกำลังกินเลย เนี่ย ปีที่แล้วเราก็เก็บ แช่แข็งนะลวกแช่แข็ง แล้วออกมากินอร่อยมากเลยค่ะ มาเก็บกันจ้ะทุกคนนี่ กำลังกินเลยไม่เหนียว อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เก็บเอาแต่ยอดมันนี่นี่ค่ะ อร่อย กินคล้ายๆ กระถินคล้ายๆ มันนะคะมันคล้ายๆ อะไรอ่ะ ผักกระเฉดอะไรพวกเนี้ยจ้ะ พอเราเก็บแล้วเขาก็แตกนะ นี่จ้ะ น่ากิน หอมอ่ะ หอมเหมือนถั่วเลย ดมให้ดู มันหอมอ่ะ หอมเหมือนถั่วเลยจ้ะ เนี่ย หอมมากเลย เหมือนฝักถั่วจ้ะ จ้า เยอะอยู่นะ เก็บเอาอ่อนๆ ติดมาเยอะเลยอันนี้ จะเอาอ่อนๆ อาจจะติดหญ้าไปบ้างเดี๋ยวไปเอาหญ้าออก นี่ นี่จ้า ผักตั๊กแตน ชนิดนี้เป็นผักถั่ว เขามีฝักนะคะ แล้วก็กินได้ด้วย แต่เรายังไม่เคยเก็บฝักเขาไปกินเลย เราชอบกินยอดมากกว่า นี่เนาะ โอ้ย หญ้าทิ่ม นี่จ้า นี่จ้าทุกคน จ้ะ มองเห็นอยู่นะคะ ช่วงนี้คนออกมา สูดอากาศกันน่าดูเลยมันก็น่าจะออกมาอยู่เลยจ้าเพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิ10กว่าองศาถึง20กว่าองศานะคะ ก็เดี๋ยวถึงฤดูใบไม้ร่วงก็จะหนาวอีกแล้วค่ะ ก็จะร้อนประมาณ2 เดือนนะถ้าเราจำไม่ผิดนะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมืดมืดดวงอาทิตย์ก็เริ่มตกเร็ว ขึ้นช้าอะไรเงี้ยจ้ะ ตอนนี้ก็คือ ตี 3นี่ก็เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะ ตี 3ตี 2เนี่ยดวงอาทิตย์โผล่แล้วนะคะ นอนนี่ต้องเอาอะไรปิดตาด้วยจ้ะนอนไม่หลับ นี่จ้า เห็นอยู่เนาะ เก็บไปยอดกำลังกินก็ เอาไปลวกไว้ก็ได้จ้ะ ลวกแช่แข็งไว้จ้ะเพราะถ้าแก่แล้วไม่อร่อย เก็บผักไปก็ เป็นงานเพิ่มนะคะมีงานเพิ่ม นี่ วันหยุดเราก็ทำโอจ้ะ มีแรงก็ทำ เก็บเงินไว้จ้ะ เวลากลับไทยจะได้มีเงินใช้ มีค่าตั๋วมีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ หลายๆอย่าง นี่จ้ะ มอง <laughs> เหมือนหญ้ามากเลยมองไปมองมานะ นี่จ้าทุกคน ดูดีเราใส่ถุงเราไม่ใส่กางเกงขายาวมา นี่จ้ะทุกคน นี่จ้า ก็เล่าไปเรื่อยๆเนาะ บลูเบอร์รี่ก็ เดี๋ยวต้องหาเวลาไป มันต้องเข้าไป ต้องถีบจักรยานไป หรือไม่ก็ถ้าอีกที่หนึ่งก็ต้องขึ้นรถไฟไป แต่เราก็เป็นคนชอบเข้าป่าอยู่แล้วจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ชอบสำรวจ สูดอากาศธรรมชาติอย่างเงี้ย โอ้โห ยอดกำลังกินเลยทุกคน ดูดิ นะ ผักของเรา ไม่ใช่ของใคร ได้เยอะเลย ขอเก็บตรงนี้หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ มันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวถ้ามันแก่แล้วมันไม่อร่อย นี่ นี่ ผักของเรา นี่จ้าทุกคน นี่จ้า เอาแต่ยอดอ่อนๆมัน ถ้าเราไม่เก็บเขาจะแก่แล้วนะเนี่ย ดูข่าวบ้านเราที่ไปเก็บเห็ดแล้วกิน เก็บเห็ดพิษมานะ มันคล้ายๆเห็ดกินได้เนาะ น่าสงสารจังเลย มีหอยทากกินด้วยนะ มันของอร่อยอะเนี่ย เพื่อนๆ เก็บจ้ะ นี่จ้ายอดเขา นี่ยอดเขา เก็บ เก็บจะเก็บ เห็ดก็ อุ้ย แล้งจังเลยตอนนี้ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่เห็นตกสักเท่าไหร่เลยจ้ะ ไม่รู้ปีนี้เห็ดจะออกแบบไหนเนาะ ก็ได้แต่รอธรรมชาติ รอธรรมชาติเหมือนกันนะ ต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่ามีแต่บ้านเรานะคะ ทั่วโลกเลยจ้ะ นี่ นี่ยอดนึง นี่ยอดนึงจ้า โอ้ กำลังกินเลย เหมือนถอนหญ้าเลยนะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นผักป่าจ้ะ ของอร่อย ผักตั๊กแตนนะ เราว่าเราอาจจะกินไม่หมด แต่เราลวกน้ำร้อนหน่อย แล้วก็แช่แข็งไว้หน่อยหนึ่งจ้า เราจะไม่กินสดจ้า เพราะว่าเราไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นเราก็กินสดๆได้จ้า เพราะถ้าเรากินสารสีเขียวมากๆแบบนี้ แบบร่างกายเราไม่เหมือนเมื่อก่อนนะจ๊ะ มันก็ ร่างกายทำงานไม่ทันจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ นี่เรียกว่าผักตั๊กแตน ผักถั่วค่ะ ยอดถั่ว อร่อยมากเลยจ้า